สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็สิพามาต้มหนังหมู ล้างดีๆ แล้วก็เอามาหั่นนะจ้า แม่ Jeab เฮ็ดบ่หลายจ้า แม่ Jeab สิเฮ็ดแคปหมูติดมัน เอาไว้ถ้าให้ครอบครัวกินเนาะจ้าเนาะ แม่ Jeab ซื้อหมูมา ซื้อหนังหมูติดมันมาจ้าเนี่ย ซื้อหนังหมูติดมันมาแล้วก็เอามาล้างล้างล้างแล้วก็หั่น แม่ Jeab สิบ่ลอกมันลอกหยังออกเด้จ้า อยู่อันนี้ เห็นบ่ นี่ แม่ Jeab สิมาหั่นจั่งซี้เลย หั่นแล้วก็ต้ม พอต้มสุกแล้ว เดี๋ยวแม่ Jeab สิเอาไปล้างเด้อจ้าเด้อ นี่ นี่ก็เป็นหนังหมูที่ต้มแล้วก็เอาไปล้างน้ำเรียบร้อยเนาะจ้าเนาะ นี่ นี่เด้อจ้า สังเกต แม่ Jeab สิเฮ็ดแคปหมูติดมันกินจ้า ล้างเรียบร้อยแล้ว แม่ Jeab ก็สิเอามาหมักเด้อจ้าเด้อ เอามาหมัก ใส่ถาดนี้ลงไป ใส่อ่างที่เราเตรียมไว้ แล้วแม่ Jeab ก็สิใส่เครื่องปรุงเนาะจ้าเนาะ เครื่องปรุงแม่ Jeab ได้เอาใส่ซอสฝาเขียวลงไปแล้ว ซอสถั่วเหลือง วันนี้แม่ Jeab ก็สิใส่ผงหมูรสดีลงไปสอง แค่นี้พอเนาะจ้า แค่นี้พอ สูตรของแม่ Jeab นี่ พอ แล้วก็คลุกให้เข้ากัน คลุกให้เข้ากันแล้วเราก็สิเอาไปแรปไว้ แรปไว้ หมักไว้จัก 1 ถึง 2 ชั่วโมงเนาะจ้ะ ให้มันเข้ากันกับซอส หมักไว้แล้วก็สิเอาไปหมักไว้ นี่จ้า หมู หนังหมูเอามาผึ่งแดดนะจ๊ะ เอามาผึ่งแดด เดี๋ยวก็ไปทำต่อนะจ๊ะ หมูแห้งแล้ว เราก็เอามาต้มน้ำมันเด้อจ้า ต้มน้ำมันไว้แล้ว แล้วก็ทิ้งไว้คืนหนึ่ง จั่งเอามาทอดเด้อ อันนี้หนังหมูที่ต้มนะจ้าเด้อ แม่ Jeab ปิดไฟไว้แล้วเด้อนี่ ปิดไฟไว้แล้ว แล้วเราก็ค้างไว้ก่อนเนาะ พักไว้ให้มันเย็นจ้ะ 4-5 ชั่วโมง หรือว่าคืนหนึ่งก็ได้ นี่ต้มให้มันพอส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวเราค่อยมาทอดกันเนาะจ้า มาจ้า ได้เวลาทอดหมูแล้วเด้อ บัดนี้เด้อ นี่หนังหมูที่ต้มไว้เนาะจ้า เดี๋ยวน้ำมันร้อนแล้วเอาลงไปทอดกันเลย โอเคจ้า น้ำมันเริ่มร้อนแล้ว ก็เริ่มเอาหมูลงเลยจ้า จ้าเพื่อนๆ แม่ Jeab ก็ทอดหมูติดมันได้แล้ว ไว้กินกับส้มตำเนาะจ้าเนาะนี่ หมูติดมัน แม่ Jeab มักอยู่จ้านี่ มักอยู่ ก่อนหน้านี้เฮ็ดหมูบ่ติดมันเด้อจ้าเด้อ อันนี้เฮ็ดติดมันไว้กินกับส้มตำ กินกับน้ำพริกเนาะจ้า คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะจ้าเนาะ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้าเด้อ กากหมูติดมันจ้า